สวัสดีค่ะ JK โนมาแล้วนะคะ ทุกท่านมาแนะนำบ้านทำเลดีๆ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยให้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะพามาชมที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ที่บ้านทุ่งโป่ง ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ พร้อมที่ดิน 2 งาน ราคา 1,300,000 บาทนะคะ อยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์เพียงแค่ 3 กิโลเมตรค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 150 กว่าตารางเมตรนะคะ รั้วรอบขอบชิด มีศาลาสำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นเขียวขจีนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ด้านหน้าเป็นทางสาธารณประโยชน์ มีเพื่อนบ้านนะคะ หน้าบ้านก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งให้ความร่มรื่นได้อย่างดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ พื้นที่ 2 งานนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่มได้นะคะ หรือว่าจะจัดเป็นสวนทำเป็นสวนไม้ผลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพราะมีพื้นที่เหลือกว้างมากๆเลยค่ะ สนใจที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ นัดชมบ้านได้นะคะ นัดชมภายนอกภายในชมทำเลชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจก็ได้ค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้ JK Note ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วน JK Note ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK Note ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ